สวัสดีจ้ะทุกคนบ่ค่ำบ่มาดอกนานั่นแม่น้อยนะ มื้อนี้มาหยังติมาเป่งน้ำออกจากนาทุกคนน้ำมันล้นคันนาแล้วจะล้นคันนาเลยเป่งออกจักหน่อย ตู้อ้วนเป็นคนลงมือเดิทุกคนเบิ่งดูล่ะ โอ้ขวัญเอ้ยขวัญมา แถวนี้มีสองคนแถวนี้เขารู้ดีว่าแม่น้อยกับตาอ้วนนี่ชอบออกมายามกลางคืนยามกลางวันบ่ค่อยว่างทุกคน
เป่งน้ำออกเป่งน้ำออก
ออกหาเหยื่อตอนกลางคืน ในนาข้าวแม่น้อยมีเต่าน้อยนำเด้ทุกคน
เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง ไปแล้ว เต่าน้อย เต่าน้อยทุกคน มานาตอนกลางคืนทุกคนดู เต่าน้อยไป มีเต่าน้อยด้วย อุ้ยเต่าอะไรไม่เคยเห็นเลย เห็นไหม เห็นไหมทุกคน ทุกคน เห็นไหม มีเต่าน้อยด้วย เต่าน้อยน่ารัก เต่าน้อยอยู่ในนาข้าวทุกคนดู มานายังมาแรงทุกคนมาเป่งน้ำออก ดู สวัสดีเจ้าเต่าน้อย เต่าอะไรปะ เต่าอย่างวะ มันเป็นหัวแปลกๆ เคยเห็นไหม ฮะ โอ้โห หน่อใหญ่มาก ดู นู่นนู่นนู่นด้วยเหรอ นู่นน่ะ สีส้มๆสองหน่อ
สองหน่อ
มีสองหน่อนะข้างล่างแค่นี้เหรอ
อืมข้างล่างหน่อนึง
โอ้โห หน่อใหญ่แบบทุกคนมึงนะ หน่อใหญ่มาก ดู พูดนะมันต้องตุปุติปิ ต้องเอานี้นั่นไว้ทุกคนไม่น้อยเอา เอาใบไม้มาโปะไว้นะ เอาอะไรมาเถอะเถอะไว้ เขาเอิ้นว่าเถอะไว้ คนมาลักเธอหนึ่งไง บ่ได้กินซ้ำไม่น้อยจองไว้ว่าสิมากินบ่ได้กินนะไม่น้อยก็เถอะไว้